ปัญหาสุขภาพของประชาชนคนไทยในปัจจุบันหลายๆ โรคเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต และส่วนใหญ่เกิดจากการกินอาหารในแต่ละวัน อย่างเช่น โรคไขมัน ความดัน เบาหวาน และโรคไตเป็นต้น ทางการแพทย์เรียกโรคเหล่านี้ว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือโรค NCD กระทรวงสาธารณสุข โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เพื่อลดปัญหาคนไทยจากการเป็นโรค NCD เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกช่วงวัย ก็ได้มีการขับเคลื่อนโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้หลักการอสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล NCD ที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถึงโรค NCD ว่ามีสถิติสูงถึง 76%จากผู้เข้ารับการรักษาพยาบาลจากทั้งประเทศ
เราเห็นสถิติของการที่ โรคที่เกิดจากการกินตรงนี้เป็น NCD เนี่ยถึง 76% ของคนที่เข้าสู่การรักษาพยาบาล 76% เนี่ย มันเป็นรากฐานของโรคใหญ่ๆที่เป็นอยู่อย่างเช่นมะเร็งนี่ก็ใช่โรคไตก็ใช่เบาหวานก็ใช่ ดูเริ่มต้นที่คนเนี่ยที่มีน้ำหนัก ไม่ได้เป็นสัดส่วนกับร่างกายตรงนั้นต้องระวังให้ดีนะครับมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้เร็วที่สุดอสม นะอสมที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วไปบอกเล่าต่อเนี่ย ก็สำเร็จแล้ว
นายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้กล่าวถึงการบูรณาการระหว่างอบจ.กำแพงเพชรกับโรงพยาบาลกำแพงเพชรที่ได้มีการจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเพื่อลดขั้นตอนการหาหมอของพี่น้องประชาชนลดความแออัดของโรงพยาบาลและขยายโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงสวัสดิการด้านสุขภาพได้ด้วยการจัดเตรียมเครื่องมือต่างๆให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้สามารถคัดกรองประชาชนและสามารถส่งต่อเพื่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ทันที
ทางโรงพยาบาลกำแพงเพชรได้ริเริ่มเขาเรียกว่าโครงการพาหมอไปหาประชาชนดำเนินการร่วมกันเขาเรียกเป็นภาคีเลยนะครับว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะจัดแพทย์เลยนะครับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เรามีโรคที่เราเรียกว่า NCD เนี่ยนะครับเราก็จัดเครื่องไม้เครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ที่รพสตของเราเนี่ยให้มีความพร้อม ก็จะจัดไว้ตรงนั้นแล้วทางโรงพยาบาลกำแพงเพชรก็จะจัดแพทย์เข้ามาร่วมดูแลเพราะตอนนี้ทางโรงพยาบาลส่งแพทย์16คน มาทั่วอำเภอเมือง กำแพงเพชรเราเนี่ย นะครับไปประจำรพสตที่เราได้คัดเลือกที่มีความพร้อมแล้วก็จะทำตรงนั้น แล้วก็ทางท้องถิ่นต่างๆก็จะรับภาระหน้าที่ถ้าท่านไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้เองพวกเราจะร่วมกันทางอบต.จะไปส่งท่านถึงโรงพยาบาล
ทั้งนี้การดำเนินนโยบายต่างๆ ด้านสุขภาพก็เพื่อมุ่งหวังที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ให้ห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือกลุ่มโรค NCD ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี เข้าถึงสวัสดิการด้านการรักษาสุขภาพได้อย่างทั่วถึงทุกคน